EEC หรือโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เป็นแผนยุทธศาสตร์ภายใต้ Thailand สี่จุดศูนย์ ด้วยการพัฒนาเชิงพื้นที่ มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการลงทุน ซึ่งจะเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมของประเทศ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และยังให้เศรษฐกิจของไทยเติบโตได้ในระยะยาว โดยยกระดับพื้นที่ในเขต สาม จังหวัด คือชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทรา ซึ่งเป็นกลุ่มเขตอุตสาหกรรมสำคัญอันดับต้นๆของประเทศ EEC จึงเล็งพัฒนาต่อยอดจากพื้นที่ที่มีความพร้อมสูง เพื่อเป็นพื้นที่นำร่องเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก โครงการสวนต้นแบบ สวนยายดา เจ๊บุญชื่น ในพื้นที่ EEC ตั้งอยู่ในตำบลตะพง จังหวัดระยอง มีพื้นที่รวมประมาณ สามสิบ ไร่ ยกระดับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบผสมผสาน มีจุดเริ่มต้นมาจากความร่วมมือกับ ไอ อาร์ พี ซี ด้านความรู้วิชาการ ด้านเทคโนโลยีการเกษตรอัจฉริยะหรือ Smart Farming รวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์ของชุมชน และพัฒนาด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตรร่วมกัน เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ เป็นพื้นที่ศึกษาดูงานด้านการเกษตรที่สร้างประโยชน์ให้กับสิ่งแวดล้อม สังคม ชุมชนในพื้นที่ และถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับเทคโนโลยีเกษตรกรรม ช่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อม และสนับสนุนเศรษฐกิจชุมชนให้เติบโตอย่างยั่งยืน ความร่วมมือกับ ไอ อาร์ พี ซี ได้นำนวัตกรรมขององค์กรผสานเข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่นคลินิกหมอดิน โดยปราชญ์ชาวบ้านผู้ชำนาญเรื่องดิน ร่วมกับนักวิจัยของ ไอ อาร์ พี ซี ให้คำปรึกษาแนะนำเกษตรกรเกี่ยวกับการปรับสภาพดินให้เหมาะสมกับการเพาะปลูก เพื่อบริการตรวจสอบคุณภาพของดิน และฟื้นฟูสภาพดินให้มีคุณสมบัติเหมาะสมกับการเพาะปลูกพืชแต่ละชนิด นอกจากนั้นยังมีการใช้พลังงานสะอาด ด้วยการสร้างสวนโซลาร์ลอยน้ำ เพื่อเป็นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่บ่อน้ำให้นักที่สุด ช่วยประหยัดพลังงาน ลดค่าใช้จ่าย พร้อมเป็นต้นแบบและให้คำแนะนำแก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจ การปรับเปลี่ยนเปิดรับเทคโนโลยีและนวัตกรรม แล้วนำมาปรับใช้ร่วมกับภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างเหมาะสม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ช่วยเพิ่มผลผลิต ลดรายจ่าย ลดเวลาทำงาน เป็นสวนผลไม้ที่มีผลผลิตตลอดทั้งปี รวมถึงการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อเป็นต้นแบบศูนย์เฮียนฮู้และการท่องเที่ยวเชิงเกษตรผสมผสานที่สร้างประโยชน์ให้กับชุมชน